สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน จากบ่าวเชษฐ์ตะลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดขุนอินทประมูล จังหวัดอ่างทอง มาเที่ยวมาทำบุญช่วงปีใหม่สักหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวเชษฐ์ตะลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆผมก็กำลังมาถึงเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราไปเที่ยวไปทำบุญ ไปชมบรรยากาศกันเลยครับที่วัดขุนอินทประมูล กำลังมาถึงเมื่อกี้นี้ วันนี้ก็มีคนมาเที่ยวมาทำบุญเยอะพอสมควร อันนี้เป็นตลาดร่มสาระประชารัฐวัดขุนอินทร์เดี๋ยวเดินทำบุญก่อนแล้วค่อยมา ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่น
ครับเรียนเชิญครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองเครื่องสักการะ
บรรยากาศทำบุญปีใหม่ ที่วัดขุนอินทประมูล เดี๋ยวเราไปไหว้พระ ด้วยกัน ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดรอบสอง ใครมาก็ใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะครับ จะไปไหว้พระใน กัน อันนี้เป็นอุโบสถ หลังใหญ่มากๆ อุโบสถวัดขุนอินทประมูล แต่วันนี้ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่าดูเงียบๆอย่างนั้น นึกว่าไม่เปิดเปิดอยู่ บรรยากาศทำบุญ ช่วงปีใหม่ ที่วัดขุนอินทประมูลอันนี้โบสถ์หลังใหญ่ อันนี้บรรยากาศ รอบๆโบสถ์ เงียบเหงามากๆเลย ปกติ โบสถ์นี้ มีคนมาเยอะ แต่วันนี้เงียบเหงาเลยสงสัยเป็นเพราะ โควิดระบาด ก็เลยเงียบ ตอนนี้ผมก็ ทำบุญไหว้พระเสร็จแล้ว วันนี้แปลกมากเลยโบสถ์หลังนี้ปกติจะมีคนเยอะ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีคนเลย อันนี้เป็นโบสถ์หลังใหญ่ โบสถ์หลังใหม่ แต่วันนี้เงียบๆยังไงไม่รู้ สงสัยเป็นเพราะโควิดระบาดรอบสองคนก็เลยเงียบๆทั้งที่เป็นวันนี้เป็นวันอาทิตย์ แต่คนก็ยังเงียบๆ อุโบสถหลังใหญ่วันนี้เงียบเหงาเลยวันนี้ กลับมาที่องค์พระนอนต่อ เพราะว่าในโบสถ์นี้เงียบ แทบจะไม่มีคนเลย ขุนอินทประมูล สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะวันนี้เงียบเหงามากเลย ดูเงียบเหงา เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากๆไปดีกว่า ไปทำบุญที่ใหม่ ขอบคุณที่รับชมจนจบ